โรงเรียนบ้านอ่างบูรพานะครับท่านผู้ปกครองทั้งสองหมู่บ้าน แล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนครับทั้งสองโรงเรียนเนาะนะครับ การจัดกิจกรรมโครงการคาราวานเสริมสร้างเด็กปฐมวัยนะครับใน เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อ ให้ เข้าใจเกี่ยวกับการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยที่ถูกต้อง และเพื่อให้ ผู้ปกครองนะครับได้นำไป พัฒนาเสริมสร้างพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กนักเรียนไม่ว่าจะเป็นด้าน ร่างกายสติปัญญา อารมณ์และสังคมนะครับ ให้เหมาะสมกับวัยของ ลูกๆนักเรียนปฐมวัยทุกคนนะครับ แล้ว ตามที่เคยมานะครับที่หลายโรงเรียนเขาจะรวมกันจัดนะครับเป็นศูนย์เครือข่าย เป็นกิจกรรมที่เอานักเรียนปฐมวัยมาร่วมกัน นะครับแต่ มาอยู่ที่นี่ทราบว่าโรงเรียนใหญ่ๆที่จะเป็นที่พึ่งท่านไม่จัดไม่อะไรก็ไม่ทราบนะครับก็เลย โรงเรียนภูมิคำทราบว่าเคยจัดมาถ้าจะจัดเฉพาะเด็กๆอนุบาล ในการเข้าฐานต่างๆก็จะ อะไรครับ มีครูประจำฐานไม่พร้อมดังนั้น เป็นการปรับนะครับบูรณาการก็เลยวันนี้ คุณครูทุกคนนะครับมีส่วนร่วม ให้เป็นคุณครูประจำฐานนะครับเป็นคุณครูประจำฐานทุกคน ดังนั้น นักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ก็จะเข้าฐานนะครับทุกฐานมีส่วนร่วมกันทุกคนนะครับแล้วก็ ทางโรงเรียนบ้านอ่างบุรพาก็ขึ้นมาร่วมด้วยนะครับก็จัดเป็นหนึ่งฐานนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ หลักสูตรของปฐมวัยเนี่ย เขา ต้องการแค่ให้เตรียมเด็กให้มีความพร้อม ในด้านต่างๆนะครับ อย่างที่จะเรียนกอไก่กอกาให้อ่านออกเขียนได้เนี่ยเขาไม่ ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเด็กในหลักสูตรของโรงเรียนใน ของสพทเรานะครับก็เลย พอขึ้นป .1 ก็จะมีปัญหาในเรื่องว่า ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่เด็กที่อยู่ โรงเรียนของเอกชนเขาจะเป็นไงครับเขาจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับให้หัดเขียนหัดอ่านพอขึ้นป .1 บางครั้งอ่านได้ตั้งแต่ชั้นอนุบาล พอขึ้นป .1 ก็ไม่มีปัญหานะครับเราจำเป็นก็ต้องที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในกิจกรรมวันนี้ก็ให้ท่านผู้ปกครองก็จะมีส่วนร่วมในการเข้าฐานก็ขอให้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆในการที่จะไปร่วมกันพัฒนาเสริม